It is the year 2066.
คือปี 2000 ตึ๊ด6
Imagine, if you will,
จินตนาการซิว่า
the world where time has passed you by.
คุณจะอยู่ ในโลกที่เวลาผ่าน
The place where modern conveniences are absent
เลยคุณ ไป สถานที่ที่ สถานสะดวกซื้อ
and technological progress has halted.
เจ๊งไปแล้ว และเทคโนโล ยีทั้งหมดนั้นก็พังไปด้วยกัน
The realm of obsolescence and stagnation, in which updates are the exception rather than the rule.
มิติที่ อัปเดตอะไรสัก อย่าง แปลไม่ออก
Imagine no more because you are about to enter.
จินตนาการซิ ว่า จะ ไม่มีอะไรเลย เพราะคุณกำลังจะเข้าไปใน Call Hating ใช่ค่ะ และนี่คือเกม Call Hating ตัว Demo เปิดมาพี่ไม่ให้เวลาเลย
Oh, hello there!
ไม่มีอะไรกูทำใจเหรอ
I see you've decided to play the Call Hating Demo.
โอ้สวัสดี ดูเหมือนเธอจะเริ่มอยากจะเล่นเกม
Excellent choice.
Call Hating นะ ช้อยดี นี่
Really, out of all the game demos you could be playing right now, you decided to try this one.
จริงจังเลยนะ จาก Demo ที่เธอเลือกมาในตอน นี้เนี่ย เธอเล่นอี นี่เนี่ยนะ
Well, you won't regret it.
เออ คุณจะไม่เสียใจ แน่ๆ Call Hating เนี่ยเป็นประสบการณ์สุด
Call Hating is truly a unique experience, and this demo has been carefully crafted to give you but a taste of the splendor that is Call Hating.
unique และ Demo เนี่ยถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาเ พื่อให้คุณ ได้รู้สึกถึงความรู้สึก เจ๋งสุดเจ๋งของ Call Hating
This is the main menu.
นี่คือ main menu ชอบไหมล่ะ
Do you like it? It's all dark and brooding, I know, but
มันมืดแล้ว ก็ brooding แปลว่าอะไรฉันรู้
the main game is much more light-hearted and fun.
แต่เกมเนี่ย มันเจ๋งกว่านั้นแล้วก็สนุกมาก
You'll see. You'll just want to press 1 to get started.
เธอก็เห็น เธอกดเลขหนึ่งนะเพื่อจะเริ่ม
Press 1. For settings, press 2.
สวัสดีค่ะ และนี่คือเกม Call Hating เปิดเกมมาพี่ไม่ให้เวลาผมได้พูด introduce เลยทั้งนั้น เกมนี้เหมือนจะเปิดเป็น call center หรืออะไรสักอย่างมั้ง เพราะว่าคำอธิบายเกมใน Steam ไม่ได้อธิบายอะไรชัดเจน แต่รู้แค่ว่าเป็นเกมปั่น ได้ฮะ เลขหนึ่งนะ เราจะไปลุยแบบรู้ไปด้วยกันนั่นแหละ กดเลขหนึ่งไง
Is it not working?
ไม่ใช่ใช่เหรอ
Oh, bother.
เออแปลกแฮะ
That's rather embarrassing.
น่าอายจัง
Maybe try holding it down or
บางที ลองกดค้าง
pressing it a few more times.
หรือกดซ้ำๆหน่อยไหมตืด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 
Is it stuck?
หนุ่มติดเหรอ
That's a very irritating sound, isn't it?
โอ้โห เสียงปวดหูมาก
Perhaps you can do something about that?
เอ้ยทำอะไร กับมันได้สัก อย่างดิ ไปทางซ้าย
There we...
โอเค
No,
เอ้ยเอ้ยไกลไปไกลไปไกลไป
too far.
ถอยหน่อยถอยหน่อย
There we are.
ถอดปลั๊ก
Oh, thank goodness.
ชักปลั๊กแม่งเลย เออ
Shall we try it again?
โอเค เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบไหม อ่ะ
No, never mind.
เอ้ย ไม่ไม่ไม่ถอดปลั๊กดิถอดปลั๊กดิถอดปลั๊กดิ
Unplug it again.
โอเค เข้าใจแล้ว
All right, plug it in,
โอเค ใส่เข้าไปใหม่นะ
and I'll try to call the developer.
แล้วก็เดี๋ยวฉันจะลองโทรหาผู้พัฒนา
He obviously hasn't worked out all the bugs in this demo yet.
บางทีเขาอาจ จะแก้บั๊ก ใน demo นี้ไม่เสร็จ โอเค ตรงนี้มีพี่เพโอเค เข้าใจแล้วเกมมันจะประมาณ There is no game ซึ่งเราเคยเล่นไปแล้ว โอเค เสียบปลั๊กใหม่ โอเค โทรหาผู้พัฒนา ปิดเบอร์ไม่ให้กูเห็นด้วย แต่ว่าไงพี่ รับไหมหรือจะให้ชักปลั๊ก
Yes, John?
เออจอเหรอ
Vinny.
วินนี่
Vinny,
วิน นี่ไงวินนี่เก็บอยู่ใน
the voice inside your...
อ่า
Yes, in Call Hating.
ใช่ใช่ Call Hating
Yes, I know I'm a fictional element in your game.
ใช่ ใช่ผมรู้ว่าผมมันเป็นตัว สิ่งสมมุติในเกมคุณ
Look,
เออฟังนะ
calm down. We have a player here who's downloaded the demo.
ใจเย็นพี่ คือเรามีไปลูกผู้เล่นที่ดาวน์โหลด Demo นี้มา
Yes, a real person is actually interested in playing Call Hating, yes.
ครับคนจริงๆ ที่สนใจจะ เล่น Call Hating เนี่ย
You should really be more confident, you know.
เออคุณมั่นใจตัวเองหน่อยดิ
Anyhow, the player is stuck.
เออยังไงก็เถอะ คือปุ่มมันติดอะ
No. No. No, the main menu.
ไม่
They haven't even started the game yet.
คือเขากดเลขหนึ่งแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ
No, I was explaining it the way you programmed me to, but they pressed 1 and nothing happened.
คืออธิบายแล้วตามที่คุณตั้งโปรแกรมมาแต่กดปุ่มเลขหนึ่งไม่มีอะไรเกิด ขึ้น
Do you think that'll work?
คิดว่ามัน work เหรอ
All right, I'll give it a try.
โอเคโอเค
Could you stay on the line?
เดี๋ยวลอง ดูใหม่ เออคุณช่วย โดนตัดสายทิ้งว่า
Well, the game developer said you should just restart the demo.
คือผู้ พัฒนาบอกว่าเธอต้อง restart demo ใหม่อ่ะ
Could you kindly exit the game and start it back up again?
ช่วย ออก เกมใหม่แป๊บนึง ได้ไหมแล้วก็สตาร์ทใหม่
I'll just wait here and see you in a moment, all right?
เดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บ นึง นะ โอเคไหม
Oh, you're back, thank goodness.
กลับมาแล้วเหรอ
I was worried you'd moved on to a less
โอ เค กังวลอยู่เลยว่าจะไปเจอ
glitchy demo.
glitch อื่นๆอีก
The finished game will have all of these bugs smoothed out, I'm sure.
ไหม เกม แต่น่าจะมีอาวุธ
Just cross your fingers and go ahead and press 1.
ปลั๊กพวกเราไปแล้วล่ะ คือ เดี๋ยวขอไขว้นิ้วให้แล้วก็ช่วยกดปุ่มเลขหนึ่งนะ
Excellent. Here we
เยี่ยมยอดเอา
go.
ละมาแล้ว
This is the name selection menu.
นี่คือปุ่ม เลือกชื่อ
In the full version of the game, you'd get to pick among any of these common names.
ใน เวอร์ชันเต็มเนี่ย จะเลือกชื่อ plain ๆอันไหนก็ได้ แต่ โชคร้าย
Unfortunately, this feature is
แต
behind the paywall!
่ฟีเจอร์นี้โดนต้องจ่ายตังค์
So I'll just pick one at random for you.
เพราะงั้นเดี๋ยวฉัน สุ่มเลือกให้เธอเลยแล้วกัน ไอ้นี่ Play to win ว่ะ เออ มันเหมือน
Frank.
There is no game จริงนะ เหมือนจริง
Little.
Frank Little เอาชื่อนี้จริงเหรอ ไม่ กูจะเอาชื่ออื่น แฟรงค์มันไม่เท่ มันไม่ cool
Seymour.
Bates.
ซีโมเบสเออขี้เกียจสุ่มใหม่แหละอันนี้ก็ซีโมเบสซีโมเบส
Just ignore the warning.
โอเคช่างมัน หัวคำเตือนนี้เถอะ
You didn't pay for the demo, so you don't need to worry about the return policy.
จ่ายตังค์เล่น Demo คุณไม่ ต้องห่วงอะไรเรื่องของระบบคืนตังค์หรอก
You'll still need to sign to get past this screen, though.
ยังไงก็ต้อง เซ็นชื่อเพื่อผ่านหน้านี้ไปอะ
Probably should have skipped this part in the demo.
คุณก็แบบ กดข้ามข้ามไปเลยแค่คลิกปุ่มข้างล่าง
Just click below. It's not legally binding,
มัน
I think.
ไม่มีปัญหาเรื่องกฎหมายหรอกมั้ง เกมนี้ถูกสร้างมาเพื่อความชิบหายและทำให้คุณถูกรำคาญใจ ทำไมคุณถึงควรที่จะอยากจะเล่นสิ่งที่ลึกลับล่ะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณควรถูกลงโทษอะไรสักอย่างเพื่อบาปจากบาปของคุณก็ได้นะหรือบางทีชีวิตคุณอาจจะ perfect เกินไปจนคุณต้องมาอยากรู้สึกถึงความเศร้าโศกและเจ็บปวดอย่างนี้อะยังไงก็เหอะเราก็คือเตือนอย่างสุภาพนะว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะคืนเกมนี้ได้ในฐานที่ว่าคุณอาจจะรู้สึกรำคาญหรือหงุดหงิดกับเกมนี้อะเซ็นชื่อเพื่อไปต่อจ้ะอะเซ็นชื่อก็ เซ็นชื่อ
Oh, right, you need something to write with.
โอ้โอเคคุณ เซ็นชื่อนะ
Here you go.
เอาเลยคำเตือนแปลกๆจังนี่คือ
Oh, that's the wrong one.
โอ้นี่ผิดอันแฮะคืออะไรให้ มีสวิตช์เหรอ
No, not quite.
ไม่ใช่อันนั้น
No.
ไม่ใช่กูไม่รู้ไม่ เคยมีวีสวิตช์
No, this is no time to celebrate.
ไม่ใช่มีเวลามาฉลองอะ
I didn't even know that was in there.
มีของอย่างนั้นด้วยเหรอวะเนี่ย
We could go for some soup.
เราน่าจะกินซุปได้มีสวิตช์มันเริ่มจะประหลาด
What? That's just silly.
เหี้ยอะไรเนี่ยจริงตลกแล้ว
Oops, copyright infringement. Put that away, quickly.
อันนี้เหมือนมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะเอาเก็บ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 ถูกอันยังโอเค
Finally, let's get on with it.
เซ็นเลยซีมัวเบด
Oh, good, it's loading.
โอ้ loading ว่ะ
Enjoy the first bit of the game.
ว้าว enjoy the game เออพี่จะโหลดอย่างนี้อีกนะ
It doesn't usually take this long.
ปกติไม่นานขนาดนี้นะ
Well,
อาเดี๋ยว
you're going to love this game.
คุณก็อาจจะชอบเกมนี้แหละ
It's got
มันเป็นเกมใน Escape Room อะไรอย่างนั้นอะนะ
escape room-esque challenges, lots of
ที่มีคนช่วยบรรยาย
amusing narration from yours truly, action-packed mini-games.
แล้วก็มีมินิเกมแอกชันมากมาย
Well,
อ้าว Error
what's this now? Just press OK, I'm sure it's nothing.
อา กดโอเคไปแล้วกันนะความพยายามที่จะโหลดโปรแกรมนี้ถูกยกเลิกเพราะมันมีความผิดพลาดที่ไม่ถูก format ติดตั้งใหม่อีกครั้งอ้าว
Ever so sorry.
เอ๊ยๆโท
This demo has more bugs in it than a McDonald's dumpster.
ษๆๆ Demo เนี่ย มีบั๊ก เยอะกว่า แบบ
Let's just try this
ถังขยะของแมคโดนัลด์ อีก
one more time.
อาลองอีกรอบหนึ่ง อีกแล้วไอ้ นี่
Wait, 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 wait.
เอ้ยเดี๋ยว
This time,
รอบนี้ไม่ต้องกดโอเค นะ
don't press OK.
ไม่ต้องกด
Just move the error message out of the way and maybe it won't.
เอา อีปุ่ม error ออกไป
There we go.
แล้วบางทีอาจจะไม่มีปัญหาดีเลย
Enjoy the first part of the game.
ขอให้เกมได้สนุกเอย
It's never done that before.
แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะ มัน
I
จะไป
wonder where...
ถึงไหนวะนั่น โอ้โห ยาวเกินพี่ยาวเกิน
Oh.
โอ้
Well, here's the scene.
ล่ะ โอเคตรงฉากมาถึงฉากนี้แล้วนะ
All right.
โอเค จินตนาการนะ
Imagine you spent half the night preparing for a big presentation.
ว่า คุณใช้เวลา ครึ่งคืนไปกับการเตรียมตัวพรีเซนต์งาน
You feel as though you've only just fallen asleep when the alarm clock sounds.
คุณรู้สึกว่ามัน หนักหนา คุณก็เลยเผลอ หลับไป แล้วตอนที่นาฬิกาปลุกนั้นก็ดังขึ้น หุบปากหุบปากหุบปาก ไอเทม อ่า พ่วงเข้าไปให้ครับ ยังจะไปสโป๊กไหม โอเค สงบสุขดี
There, wasn't that a bit cathartic?
นั่นโหดไปหน่อยไหม
That's the whole idea behind this game.
แต่นั่นแหละ ไอเดียของเกมนี้ แหละ
Overcoming life's little obstacles.
ข้ามความ
A problem presents itself, and you, the player, rise to the challenge.
อุปสรรคในชีวิตไป ปัญหาตอนนี้ก็คือคุณ player
Let's get some coffee, shall we?
เอาล่ะ ไปกินกาแฟกันหน่อยไหม เพลง ได้กระดาษมา กระดาษทำอะไร วันอ๋อ เอามาเช็ดคราบหน่อยไหม เอ๊ะ
Oh,
ต้องกดปุ่มนี้เหรอ
bother, what now?
โอ้ มีปัญหาอีกเนี่ย กดปุ่มเสร็จปุ๊บมีปัญหาต่อเลย เอาเปิดประตูสิ ลงไปชั้นล่าง ไหน ซ่อมไฟหน่อย
Oh, this is part of one of the escape room-esque challenges in the real game.
โอ้ นี่คือพักของส่วนของ Escape Game Room นะ
I'm afraid that's all I'm allowed to tell you about it in this demo.
ที่อยู่ในเกม เต็มแต่ ว่า อันนี้มีไว้บอกเฉยๆแล้วกันใน demo เนี่ย 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 อันนี้คืออะไรวะเนี่ย 4เหรอ แล้วทำไมเป็น6อ่ะ ไม่มี5 มันคืออะไรวะเนี่ย ฉันทำอะไรอยู่วะ ให้กูทำอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ ออกเปิดไฟ โถถังกะละมังหม้อ กรีดร้อง
It's a box of random cords,
นี่เป็นกล่องที่มีของ แปลกๆหนึ่งใน
part of one of the many puzzles you'll find
puzzle จะเจอ
behind the paywall.
ในตัวเต็ม เราต้องเลือกสักอย่างไปซ่อมใช่ไหม ไอ้นี่แล้วกัน หรือว่า มาลองดูดิว่าถ้าติ๊กเฉพาะอันที่เป็น สีน้ำตาล เอามานานอ่ะอ้าว อ้าว หนักกว่าเดิมอีก ซ่อมไฟเสร็จแล้วถึงจะงงๆอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นวะ กูทำอะไรไปวะ แต่ เริ่มเลยไหม อ้าว กาแฟ Error Error แปลว่า6โอเค ทิชชู่ เสร็จแล้ว อี
Well, you get the idea of the game, I hope.
เออ กูเข้าใจไอเดีย ของเกมนี้เนาะ
Things go wrong and you fix them.
คิดว่ามีเป็น อย่างผิดพลาดแล้วกูก็ซ่อมมัน
Or
หรือใช้ค้อนทุบ
hammer them into submission as the need arises.
ทำงาน
The main plot of the game is that you're a work-from-home laborer who is trying to make it to a virtual meeting.
พล็อตของ เกมหลักๆก็คือ เป็นคนทำงานที่บ้าน พยายามประชุมทางออนไลน์
But your outdated home office makes this a rather difficult task.
แต่ ว่า อุปกรณ์ ออฟฟิศ ที่บ้านของคุณนะค่อนข้างจะมีวุ่นวายไม่ต้องพูดถึงว่า
Not to mention there's a sadistic AI named Anita who runs your ISP's technical assistance line, and she wants to gather all of your personal information before you can get your internet back on.
ไอ้ AI ชื่ออนิต้าที่จะทำลาย อุปกรณ์ ผู้ช่วยคุณ ถ้า ทำให้คุณนั้น รวบรวมข้อมูล ส่วนบุคคล ก่อนที่คุณจะได้รับเน็ตกลับ มา
It's rather difficult to show any of this in the demo without giving too much away,
ค่อนข้างจะ ยากนะที่ ทำให้คุณเข้าใจเดโม ก่อนที่จะทันได้ทำ
but it's sort of like an escape room with multiple endings and lots of fun and challenging boss fights and minigames.
อะไร มันไม่เกม Escape ที่มี ending มากมาย แล้วก็มีความสนุก อีกหลายแบบ แล้วก็บอสให้สู้ แล้วก็มินิเกม
Speaking of minigames,
ถึงมินิเกม แล้วนะ
since you've proven yourself to be so proficient at smashing things, why don't I show you one of them,
คุณน่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญใน การทุบของใช่ไหมล่ะ
totally out of context? Here, you're going to need this.
คุณจะต้องเจอกับสิ่งนี้
All right.
เอาล่ะ
Now, use it to pry open the fax machine and
ได้ลอง แงะเปิด เครื่องแฟกซ์ดูสิ แล้วพอ
just do what comes naturally.
ทำเป็นธรรมชาติแล้วเดี๋ยวฉัน จะกลับมา
I'll be right back
เออ
here.
คราวนี้คุณแงะเปิดออกมาแล้วก็อีแมงสาบ แมงสาบแมงสาบ ไม่แน่ใจแมงสาบจะตายก่อนหรือว่า ปรินเตอร์จะเจ๊งก่อน ปรินเตอร์ไฟลุกแล้วปรินเตอร์ไฟลุก แล้วแต่ อะไรเนี่ย กูตายเหรอ โอเค เอาใหม่ คือเราต้องทุบก่อน แต่ไม่ให้ปรินเตอร์เจ๊งสินะ บ้าจริง โอเค ต้องจับจังหวะการวิ่งของมันสินะ มันจะมีตัวหนึ่งโผล่มาแล้วมาทางนี้ โอเค ดักทีละตัว ไม่ทัน ไม่เน้นความรุนแรง เน้นจับใช้จับจังหวะเอา โอเค 3 ตัวแล้ว 3 ตัวแล้ว อีก 2 ตัว แมงสาบจะตายก่อนหรือกูจะตายก่อนอีกรอบหนึ่ง อีก 3 ตัวเลยเหรอ ดี ตัวสุดท้ายแล้ว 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 ตัวสุดท้าย
Round one.
รอบที่ 1 เองเหรอ แปลว่าอะไร กูต้องสู้อีกรอบ 2 เหรอ มันจะตายนะ แม่เจ้า พญา ปีเตอร์ เชื่ออะไรเนี่ย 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 ตีไปกระป๋อง ไม่รู้ตีไปทำไมแต่ว่า อ๋อ โอเค แล้วตีตามมัน ลุกขึ้นมา 555 แล้วก็ตี ต้องตีก้อนเขียวด้วยมั้ง ถึงไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ก้อนเขียวทำอะไรได้ แต่ว่า มันออกมา 555 ไม่ได้ ตอนที่แม่งโดนบังไอเวนเอ้ย ออกมา 555 เดี๋ยวนี้ เอาเวรกรรม นั่นแหละ ไปซะ ออกมา มา มันจะพ่นเสร็จ ไอ้นี่จะเลื่อน แล้วมันก็จะ 555 5555 ดี เหลือนิดเดียวใช่ไหม ตีเมื่อเขียว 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 มา โอ้ ซูมเข้าใกล้กว่าเดิมอีก ซูมกว่าเดิมอีก แล้วเหรอ ปรินเตอร์ใจเอาไม่อยู่นะ ปรินเตอร์น่าจะไม่ไหวแล้วไหม ส่วนกูไม่ไหวแล้ว น่าจะต้องเริ่มเล่นใหม่ว่ะ เออดีได้หนึ่งแล้ว ขอเดียวคือถ้าตายอะขอกลับไปเริ่มที่ตรงนี้เลยได้ไหมไม่อยากกลับไปตีตั้งแต่ต้นแล้ว ไม่งั้นจะลบเกมจริงนะ ผมไม่พร้อมนะ เนี่ยแหละไม่ทัน ขอเดียวคือกลับมาเริ่มที่ด่านนี้เลยไม่พร้อมจะกลับไปเริ่มใหม่อะ เชี่ยแต่ต้นเลยเหรอ ใจร้าย
2,000 years later.
Round two.
รอบสอง อีกเหรอ ได้โปรดเหลือแถบอยู่แค่นี้แล้ว มาดิมึงมาอีพญาแมงสาบมา บ้านกูเลี้ยงจิ้งจกบ้านกูมีตัวต่อสู้กับแมงสาบ มา นักฉีดใบก้อนอยู่ตรง อย่าเรียกลูกมึงมาอีกนะขอแล้วนะจบแล้วนะ พอเหอะ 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 เอางี้ ถ้าตรงนี้ตายฉันปิดเกมแล้วฉัน ไม่พร้อมจะสู้กับแมงสาบ มันจะมีกี่รอบวะ ยอมแพ้บ๊ายบายทุกคนลาก่อน ไซโยนาระ มันเนื่องมาจากหัวร้อนเกินไปจนไม่ไหวแล้ว เราก็เลย มาขอดูโพยแล้วกันนะคะซึ่งคลิปนี้ต้องขอบคุณคุณแอะ ดีแลนอโดนิม มาณที่นี้ กะเป็นจาง10ที เพราะว่าให้ผมทุบแมงสาบอีกรอบไม่ไหวแล้ว มันก็จะประมาณนี้นะคะ คือ โอเค เปล่งแสง ปิ้ว ตุย
Well done.
เยี่ยมไปเลย
You really gave those bugs what's what.
นายจัดการพวกแมลงพวกนั้นได้เรียบร้อยใช่ไหม
Since you did so well on that last minigame,
ในเมื่อนาย ทำดีขนาดนี้ในมินิเกมตัวล่าสุด
why don't we try one more?
ทำไมเราไม่ ลองเล่นอันอื่นเพิ่มอีกอันนึงล่ะ แล้วก็ error โอ
Not this again.
ไม่เอาแล้ว
Well, I'm afraid that will have to be it for the demo.
ฉัน เกรงว่า มันจะต้องเป็นแค่นี้สำหรับ
I'm certain the developer will work out these bugs in time for the full release.
demo นะ เดี๋ยวผู้พัฒนาก็ คงจัดการเรื่อง bug อะไรในตัวเต็มเองแหละ
In the meantime, do tell a friend about Call Hating.
สำหรับ ตอนนี้ ช่วยบอก
You'll love to hate it.
เพื่อนหน่อยนะว่าเธอชอบเล่นเกม Call Hating มากเลย แล้วทุกอย่างก็ error มึงจะ error จนจบเลยเหรอ ทำลายตัวเองใน 3 2 1 0 ปิ้ว